สวัสดีครับมาแล้วครับมาแล้ว วันนี้จะมา ตัดทุเรียนครับ ทุเรียนปลาจีนเอามาไว้เลยเข่ง นี่ครับ
แหวนออกเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาแหวนสลิงมาใส่
ได้แล้วได้แล้วผลผลิตทุเรียนปลาจีน นี่ครับสวนผู้ใหญ่วันพรหมบุตร นี่ครับมาเยี่ยมสวนครับนี่ เอาให้ขึ้นตัดเอา โอ้หน่วยไงครับพี่ตั้ม เนื้อบาง ภูสวย แล้วไม่หนักนะพี่ ลูกใหญ่ๆก็ไม่หนักนะลูกใหญ่ๆประมาณเนี้ย เนี่ย ประมาณเนี้ย ไม่เกินสองกิโลครับนี่ลูกใหญ่ๆนี่ เปลือกบางครับ ภูสวย โอ้ โอ้ ครับ กำลังจะขึ้นจะมาตัดเอานี่ครับ
โอ้หอมน่ะตัวนี้หอมล่ะ
สุขาต้นบ่
เนี่ยตัวเนี้ยหอมล่ะนี่กินย้ายมาพานนี่กินหอม
นี่ครับแก่หมดแล้วครับ
นี่ไหน
เออเราอี เอาผมตัดทุเรียนกันครับคลิปนี้ไปเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีครับ